าวก่อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้
แต่สวยอันนี้สวยนะผมว่าสวยเลย
ธรรมดา
ใครบอกว่าเป็นลูกผสมหรืออะไรไม่รู้อะแต่ว่าสวยสวยสวย
ใช่ผมก็ไม่เขา
อ่า
ผสมน่าลูกผสมผมก็ไม่รู้ไง
ใช่ไหม ใช่ใช่แต่ถ้ายืนยันเลย ไม่ใช่หงสา คือหมายความว่าไม่ใช่
นี่หงสาอันนี้
อ่าถ้าเป็นหงสาแบบ100% เลยเออเนาะเนาะ
นี่ไงนี่หงสา
นี่คือมันจะเรียวเล็กแหลม
ใช่อันนี้หงสา
อ่าโอเคแล้วก็เนี่ย ดูกาบงกาบใบ
อันนี้หงสาแน่นอนพี่
ใช่ ที่สำคัญผมก็มองว่าไอ้เรื่องการที่เป็นเส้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 นน่ะก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของวิลสันอยู่นั่นแหละเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย100% เลย
อันเนี้ย สิงห์บุรี
อันนี้สิงห์บุรีเนาะ
100%นะ
ครับ สะโพกใบกว้างสวยงาม
ใช่ครับ แล้วใบออกมาเนี่ยดูดิขาว
อือฮึ
จัดออกมาเลยอ่ะ
อืม ความเป็นสง่าของมันเนี่ยยังไงผมก็มองว่าก้านมันอ่ะ มันจะออกเหมือน curve หน่อยเนาะ
ใช่มันไม่เหมือนตัวอื่นอะไรพวกนี้ครับ
เออ อันนี้ก้านส่งใบก็ยังไม่สูงเท่าไหร่แต่แค่ว่าลายอ่ะสวย
ใช่แต่อันเนี้ย
ลายสวย แต่เอาจริงถ้าเทียบลายนะ ลายเนี้ยยังไงก็สวยกว่าอันนี้
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าพอยิ่งแก่นะ
<laughs> อ๋อ
เขาบอกยิ่งแก่เนี่ยมันจะออกลายจะจัดกว่านี้เยอะเลย
ลายจะมา อันนี้เชื่อ จริงๆผมเห็น
เพราะว่าจากดูจากอันเนี้ย
เนาะดูจากหลอดใหม่
ใช่พี่ดูออดใหม่ป่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ ผมเคยเห็นไม้อ่อนๆเนี่ยลายไม่ค่อยมีหรอกแต่พอแก่ตัวไปหน่อยเนี่ย อันนี้อะไรลูกมันเหรอ
อันเนี้ยแต่ยังไม่รู้น่าจะเป็นไม่อยุธยาก็หงสาไม่อยุธยาก็ สิงห์บุรีเหมือนกัน
แต่แค่ว่าอย่างน้อยเสี้ยนมาไง
ยังเล็ก ใช่ใช่ครับ
เสี้ยนมาก้านมา เออชื่อจะเป็นลูกผสมวิลสันหงสาแต่อย่างน้อย
ถ้าดูดิดู
อย่างน้อยก็เป็นลูกผสม
ลายมันอะไรเงี้ยมันก็
อืม
จะจัดเริ่มจัดขึ้นมา
อือฮึอือฮึ
แต่อันเนี้ยแน่นอนเลยหงสา100%
อ่า
อันเนี้ย 100%
หงสาหงสาโอ้โหแต่ลายเนาะ
ใช่
ลายนะ เนี่ย
ลายจัดมาอันนี้โดนแดด
อือฮึอือฮึ
ต้องเอามาแอบไว้รออันใหม่ขึ้น
เนาะหงสาถ้าเป็นชื่อเฉพาะผมไม่แน่ใจว่าเป็น มอร็อกโกหรือเปล่า
ที่อย่างที่บอกพี่แหละ
อ่า ครับ
น่าจะเป็นมอร็อกโกแหละเพราะว่า
ใช่ หงสาที่เขาเล่นกันมีมอร็อกโกกับบราซิลเนี่ยถ้าบราซิลจะออกประมาณนี้ อันนี้หงสาพี่หงสา
อันเนี้ย
หงสา
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า หงสาแต่อาจจะเป็นเรื่องลูกผสมอ่ะโอเคเอาเป็นว่าไม่ว่าจะหงสาไม่ว่าจะวิลสันครับก็ตระกูล different บาเกีย
สวย
สวยงามสวยงาม
ชอบ
เนี่ยแต่นี่เอาจริงเดินมาสะดุดเลยเนี่ย
โหอันนี้โห
ลายนี้สะดุดจริง
ผมยังประทับใจเลยอะ
<laughs> เนาะ
รอเปลี่ยนกระถางนะครับ
เออ
รอเปลี่ยนกระถาง
ถ้าลายแบบนี้ไปอยู่ในฟิโลนะเช่นฟิโลก้านส้มโอ้โห สุดๆสวยสวย
แล้วมันยิ่งออกมายิ่งกัดยิ่งแบบไอ้นี่เลยครับ
อันนี้อะไรพี่ ดาบเงินดาบอะไรไหม
น่าจะ
อะไร
ไอ
เขาเรียกอะไร
อะไรนะอะไรเนี่ย
แต่สวยสวย
ที่มันออกสีเงินเงินนะพี่
โอ้โหแต่นี้อีพีเนาะ
อีพีครับ
อีพีเลี้ยงแบบโอ้โหเนี่ยถ้าเลี้ยงแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ผมสังเกตนะอีพีขาวถ้าใบสมบูรณ์เนี่ยมันจะออกขุ่นๆเหลืองๆขุ่นๆแล้วสวยสวย
ออก คุณ อันนี้ลายไฟ
ว้าว Yellow Flame
ใช่ครับ
Yellow Flame Yellow Flame ของแท้ ชอบแดดนะพี่นะชอบแดดชอบแดด
โอ้โห ยิ่งแดดยิ่งแบบ
จริง อันนี้เชื่อ
สวยเลย
แดดมีส่วนอันนี้แดดมีส่วนเลยเพราะผมเคยมีแล้วไปอยู่ร่มโอ้โหเป็นอีพีเขียว
ใช่อยู่กับแดดจริง ออกเขียว ผมให้อยู่แดดเลยอ่ะ
สวยสวยสวย
แล้วมันออกหูแบบเหลืองจัดอะไร
เอาเฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็น
นี่
เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นพี่เขาเรียกอะไร
<laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้โอเคธรรมดาซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆคนที่เล่นไม้เนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมด
จำไม่ได้ ใช่ครับแค่เราชอบนะ
ใช่ แค่เราชอบแค่เราชอบ
เราชอบว่าเออมันต้องตัดข้อมันอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอยกยอดมัน
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง ถ้าผมมองผมว่ามันคล้ายๆพวกซิงโกเนียมเลยพี่ ไหม ไม่น่าจะเป็นฟิโลนะนี่
ไม่น่าใช่ครับแต่มันสวยนะครับดู
เนาะ แต่สวยสวย
ครับมันยิ่งแก่มันก็ยิ่งแบบปีกไอ้นี่มันจะเยอะครับ
เฮ้ยสวย ใช่ ก้านแข็งอย่างเงี้ยเอาจริงถ้ามันไม่เลื้อยนะถ้าผมมองนะผมจะมองเป็นแอนโทเลียมก็คือพวกหน้าวัวใบแต่พอมันเลื้อยแบบนี้ปั๊บเอา โครงสร้างเขาเหมือนซิงโกเนียม โอ้โหแต่ดุดุจริงลาก
<laughs>
ดุลากดุ
นี่อยากให้ดักอ้อนใช่ป่ะ
ใช่ครับดากอนดากอน โหส่วนอันนี้นะ ผมว่าน่าจะเป็นไม้อมตะอยู่นะ
<laughs>
เนาะยังไงเล่นได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับเป็นอะโลเคเซีย มีไข่ยังพี่
ยังไม่ได้รื้อครับ
เนาะยังไม่รื้อโอเค
แต่ต้นนู้นออกหน่อละ
โอกินาว่านะครับตัวนี้เฮ้ยตัวนี้คืออะไรพี่ ติ๊กตอกติ๊กตอก
ไอ้นี่ครับ
เดลีไหมใช่ไหม
เดหลีจักรพรรดิ
เดลีโอ้โหเดลีจักรพรรดิเนี่ยเพื่อนๆสวยสวยตัวนี้ฟอร์มสวย เอาไป
จะเป็นเดหลีจักรพรรดิ
ดูเรื่อยๆครับเราดูโซนนี้อันนี้ก็สวยตลอดกาลนะครับเป็นไพลโซนะฮะไพลโซ ไม้ของพี่บูลเขา
อันนี้ก็จะเป็นพวก กวัก
โอ้
กระดาษกวักเก้าชั้น
โอเค
จะอยู่ตรงนี้
เริ่มจากซันดูด่างไหมอันนี้อะไร
ใช่ครับนี่อันนี้ของแถม
ซัน หายากนะเอ้าอันนี้มาได้ยังไงโอ้ฟาโล
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฟาโลแต่
มันสงสัยจะเป็นเมล็ดนะอันเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่มันน่าจะติดออกมาจากดินอะไรสักอย่างหนึ่ง
จะติดมาใช่ไหม โอเค
ก็เลยทิ้งไว้
ส่วนตัวนี้เป็น
หูช้าง
หูช้างด่างขาว สวยงามนะครับสวยงามโอ้โหดูเครื่องปลูกเนี่ยเครื่องปลูกถ้าเครื่องปลูกดีๆออกเขียว มันบ่งบอกถึงความชุ่มชื้นนะครับ อันนี้เป็น
กวักทองครับ
กวักท้องกวักใบโพโอ้โห ยิ่งแก่เดี๋ยวสียิ่งมานะพี่เนาะโอเค
ใช่ครับ บางมันจะเป็นบางตัวนะครับจะโดนแดดร้อยกับไม่ร้อย
อือฮึ
พวกเหลืองพวกนี้แดดร้อยจะดี
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเนี้ย
จะช่วยเร่งสี
พวกเหลือง
อืม
พวกเหลืองพวกเนี้ย จะโดนอยู่ในแสแลนจะดีกว่าจะเหลืองใช่จะเหลืองมาก
ต้องลำไร ต้องซอฟต์หน่อยเนาะ
พวกอย่างนั้นจะเป็นแดดร้อยดีกว่า
โอเค
อันนี้จะเป็นครีม
เฮ้ย อันนี้เจ๋งว่ะพี่
<laughs>
โชคเก้าชั้น
ใช่ครับ
โอ้โห ลายอย่างกับฟลอริดา
ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยรอให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อย
สวย อ่าฮะ น่าจะเป็นแม่เดียวกันไหมทั้งสองตัว
แม่เดียวกันอันนี้แม่เดียวกันครับ
โอ้โหสวยสวยสวยครับสวย อันนี้ก็กวัก
ด่างขาว
ด่างขาว
ตัวนี้ตัวท็อป
โอ้หายากหายาก
<laughs> ใช่ครับตัวนี้ตัวท็อป
หายากเลยหุยอันนี้ก็สวย
อันนี้หินอ่อน
หินอ่อนหินอ่อน
ใช่ครับอันนี้หินอ่อน
อันนี้ต้องล่มลำไรอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
เนาะ
อันนี้ปีกนกป่า
อันนี้ ปีกนกป่า
ใช่อันนี้ปีกนกป่า
อ๋อพี่ชอบของป่าเหรอ
ใช่
โอ้นี่เลยครับกระแสกำลังมาเลย โชว์เก้าชั้นด่างชมพูโอ้โหเนาะเนาะ
ชมพูจ๋าเลยครับ ชมพูจ๋าถ้ามองในรูปจะไม่จ๋าแล้วมองตัวจริงโอ้โห
สวยจริง เนาะ ต้องมาดูของจริงมาดูของจริง
ฝนไงครับฝนลงใบด้วยอะไรด้วย
สวยจริงๆพิงค์อันดามัน
อันนั้นมัน
เรามาดูบอลนากันบ้างนะครับเพื่อนๆ อันนี้อะไรพี่อันนี้
บอลนางกัน
บอลนาเหมือนกัน โอเคอันนี้ก็ส่วนเป็นกลุ่มของ โคโลนะครับโคโลคาเซียอันนี้ราชานะฮะ ราชาแห่งโคโล เป็นฟาโล
นี่ไงพี่ อยู่นี่ต้น
โอกินะครับ
นี่ไงลูกมัน
โอเคโอ้โหแล้วลำต้นสมบูรณ์มากครับเพื่อนๆลำต้นสมบูรณ์มากๆเลย ก็ พี่ผมเห็นเจ้าของสวนเขาใช้มูลไส้เดือนพูนเลย
เหรอ
กบตรงนี้เลยใช่ครับ
แล้วมันจะไอ้นี่ใช่ปะ
ตามันจะแทงออกมาพร้อมกับรากมันกระตุ้นมันกระตุ้นอย่างเงี้ยของพี่ขึ้นโคนแล้ว ใช้ มูลไส้เดือนนะฮะ
อืม
เป็นการล่อรากในตัว โอเค
ส่วนนี้ก็เป็นตู้อบ
ไหนอีกอ๋อมาตู้อบมาเรามาเปิดตู้อบกันดีกว่า
อันนี้ไม่ค่อยมีอะไร
เอาเหรอ
อันนี้ย้ายออกไปหมดแล้วเป็น
อ่าฮะ
ตอนแรกมันเก็บบอลสีไง อันนี้ก็จะ
โอเค
ไม่ค่อยมีอะไร
เฮ้ยผมจำได้โชคเก้าชั้นที่พี่บอก
ใช่ครับ
พี่ชำพี่ตัดยอดมาเหรอ
ใช่ใช่
อือฮึ
ก็จะไอ้นี่ก็ กระดาษด่าง
โห แลตัวนั้น
ไข่ อันนี้ก็
โอ้โห
ไข่
สุดยอดเลย พี่มีโชคเรื่อง
ป้างอะไรเงี้ยก็ทำ
ถือว่าเป็นห้องอนุบาลนะครับเพื่อนๆนี่มีไฟด้วย อันนี้ไฟเลยพี่
ไฟปกติครับไฟสีม่วงปกติ
สีม่วง
ใช่
ช่วยในเรื่องของ สังเคราะห์แสง
ให้แบบ แสงให้มันใบมันไม่มันสดชื่นอยู่ตลอดอะไร
อือฮึ อืม
วางแล้วทุกมุมบ้านเลยเนี่ย
อ๋อ
ภูแอปเปิล
พูแอปเปิล
ภูแอปเปิล
สวยดีพี่
ภูงาช้างภูหินอ่อน
อือฮึ
อยู่ใน เซตเดียวกัน
เพื่อนๆอยากมาดูไม้บ้านพี่ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ใช่ไหม
โอ้โหสบายเลย
<laughs> พี่กัดอยู่แถวไหนพี่
เนี่ยปลูกเล่นครับว่างๆไม่มีอะไรครับ
โอ้ ไม่เล่นละผมว่าไม่เล่นเลย เอออันนี้บอลกระดาษด่างขาว
ครับ
ฟอร์ม
เนี่ยผมเนี่ยไข่มันยังไม่ได้รื้ออะไรเงี้ย
โอ้โห เนาะปลูกเล่นๆไปก็มีอะไรให้ทำ
อันนี้ก็ ด่างเหมือนกัน
โห อันนี้เป็นด่างเหลืองเหรอ
ใช่ครับด่างเหลือง
เฮ้ยพี่ หูช้างด่างเหลืองเหรอเอ้ยไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ครับ
บอลกระดาษด่างเหลือง
ไม่ใช่ไอ
อะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไร
จำไม่ได้มันเป็นด่างเหลืองอะครับ
มันเป็นด่างเหลืองแต่ว่าไม่ใช่หูช้าง
ไม่ใช่ครับ
เพราะว่าสะดือเขาอยู่ริมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แต่เอาจริงๆทรงแบบนี้ แต่ใบมันดันทะลึ่งมีริ้วแบบพวก แบบพวกโอกีอ่ะ
อืม
เออแปลกแฮะอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะเขาเรียกอะไรดี
ด่างจัดนะตัวที่มันออกมาเนี่ยด่างเริ่มจัดที่เรียมัน
แต่ว่าไม่ใช่บอลกระดาษเนาะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนาะเออแปลกแฮะเอาเพื่อนๆรู้
อันนี้ก็กล้วย
ก็บอกมาด้วย อันนี้แดงอินโด ที่ได้จากปากช่องหรือเปล่า
ออกลูกแล้ว ออกลูกมาแล้ว
อันนี้บอลกระดาษ
นี่ครับพี่
โห
ของพี่อ่ะต้นหนึ่งอ่ะ
โม โมโอ้โห เป็นแม่พันธุ์ไปแล้ว
ของพี่อ่ะต้นหนึ่งอ่ะ
โอ้โหสุดจริง สุดเนาะสวยสวย เดี๋ยวผม
เยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมต้องเลี้ยงไว้แบบนี้เออเขาบอกว่า
ใช่ครับ หน้าช้างผม
กระถางไม่ควรจะลึกเพราะว่ารากเนี่ยเวลามันลึกเนี่ยมันไม่ค่อยให้หน่อมันต้องให้ตื้นๆแล้ววน
ใช่ มันมีรองไงมันมีรองพื้น
เนี่ย โอเค เพิ่งรู้เทคนิคโอ้โหอันนี้ด่างจัดมากพี่
ฝนตกนะ
หูช้างด่างเหลือง
เป็นลูกเยอะ
ถ้าพี่เลี้ยงแดดร้อนอย่างเงี้ยหน่อจะดี
เนี่ยลูก
เออ
เนี่ย
โอเคเลย
แล้วก็แทงละไข่
สวย
ที่ไอ้สองต้นที่วางไว้นู้นนะ
อ่าฮะ
จะลูก
โอ้โห ไลไว้ลาวา
ฟาโล
ฮะ
ฟาโล เอ้ยไอ้นี่ไอ้
ไว้ไหม
ไว้ลาวา
ไว้ลาวาแบบอันนี้ก็น่าจะเต็มฟอร์มแล้วพี่
ใช่ครับแล้วมัน
หน้าสวย โอ้โหแล้วลูกเยอะด้วยนะไม่แยกเลยเหรอ
ไม่ได้แย่ครับ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาอยู่
โอ้โห ไหนกล้วยด่างมีอีกไหม
เนี่ยก็
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็กล้วย
ลายเสือพานเหรอ
ครับเสือพาน
หูแต่โอ้โหพี่ที่พี่โคตรดีอ่ะแต่แค่ว่าต้องมีเวลา
ใช่ครับไม่มีเวลาก็ทำที่ปุ๋ย
เออ
เวลามีเศษอาหารก็ปุ๋ยแล้วก็เอาต้นไม้ที่มันเลื้อยอ่ะ
ปุ๋ยมาก อ่า เอาวันนี้มาเยี่ยมชมสวนพี่บูลนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมี after อันนี้ถือว่า before
อันนี้คือ
ลายเสือพาน
กล้วยป่า
กล้วยป่า
ลายหินอ่อน
ลายหินอ่อนโอ้ย อันนี้น่าจะดำด่างหรือดำก่อน
ดำปกติครับ
ดำปกติ
เขาบอกอันนี้มันเราไม่ค่อยว่าง อันนี้ปลาปัว
กล้วยป่าปัวโอ้โหช่วงราคาดีนี่แพงมาก
ปลาปัว เนี่ยก็จะมีพวกอะไรเนี่ยเราก็ ขาเธออะไร
คาด่าง
ขาเธอ
เออ แต่ที่แบบนี้กำลังดีพี่ ทำเป็นโรงเรือนได้แบบสวยเลย
ตอนนี้รื้อปกติมันมีโรงไอ้ตรงนี้ไงเรารื้อออกแล้วก็ไปขอพวกดินเนี่ยเขามาเดี๋ยวเราจะปรับตรงนี้ใหม่
เอาครับเพื่อนๆวันนี้ถือว่า มาเยี่ยมพี่บูลเนาะเรามาดูสภาพก่อนอันนี้คือ before ผมเชื่อว่า อีกไม่กี่เดือน
ธรรมชาตินะครับผมมีไก่ด้วยไก่กำลังอกกไข่อยู่
<laughs> มีไก่ด้วย
กำลังกกไข่อยู่นะครับ
มันเป็นไก่เลยพี่ไก่แจ้เหรอ
ไก่ญี่ปุ่นครับ
ไก่ญี่ปุ่นนะฮะ
ชื่อคาราเมล
น้องคาราเมลโอ้โห น้องคาราเมลหรือน้องพินนาคนะครับโอ้โหราคานี่ดีมากๆเลย นี่นะฮะพื้นที่ จัดสรรดีๆทำโรงเรือนดีๆครับสุดยอดเลย
ไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าพี่แกต้องทำธุรกิจนะครับ
ว่างครับวันนี้
<laughs> พี่บุญทำธุรกิจอะไร
ก็ส่งของทะเลอะไร
ส่งของทะเลนะครับส่งของทะเล ช่วงโควิด ออเดอร์น้อยๆก็มาปลูกไม้ด่างนะครับ อันนี้อะไรพี่แนนซี่อ๋อแนนซี่
แนนซี่หน้าเต็ม
โอ้โห สวยครับ
แนนซี่
อือหือ โอ้โหแล้วไหลเพียบเลยนะครับ
ไม่มีเวลาเลย
ไม่มีเวลาแยก
ไม่มีเวลา